เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม เซียนผาสุขเพิ่นโทรมาเลยบอกเพิ่นว่างสายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิให้แนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิให้แนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่17มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาเดี๋ยวให้เบิ่งลาวพัฒนามื้อวันศุกร์เนาะเดี๋ยว FC เพิ่นก็สิ อาจสิลืมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจสิลืม ลาวพัฒนามันออกตัวใด อันนี้คือผลมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนามันออก647ล่างก็คือ46เนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนผาสุกนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้า แต่เลขวิ่นบนล่างของเพิ่นมัน มีมาอยู่6กับ7แต่มันขาดแต่4นะพี่น้องเห็นบ่ เลขวิ่นของเพิ่นนี่มัน6 6ก็มา7ก็มา มันขาดแต่4เนาะพี่น้องเพราะว่าเลขมันนั่น4647เลขมันออก4647นะ ของเซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะนะ บ่เข้าพี่น้อง เดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนเพราะว่ามันโทรมาบอกคนว่างเดี๋ยวโทรกลับเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์17
สวัสดีคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
อันคุณพ่ออยู่บ้านบ่นอนนี่
อยู่ครับตั้งท่าแล้วล่ะครับ
ผมบอกผมว่าเดี๋ยวของตั้งแดนให้ตลอดว่ามันมือนี่ได้เนาะ
ครับ
ครับของวันที่17เนาะคุณพ่อเนาะวันที่แล้วกับพ่อเขาเนาะ
ครับ บอกครับ
เออก็รูดไปเอาไงเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อันก็เดี๋ยวนี้ก็ผมเนี่ยให้ได้กัน อันวิ่นกันสีตัวคือเก่าละก่อนนะคุณพ่อเด้อ
ครับ อันแต่ว่ารัฐบาลไทยจัก2-3มื้อเนาะครับเนาะ
รัฐบาลได้นี่ บางทีอาจจะเป็นมือแรงกับผมรายละเอียดแล้วอันรายละเอียดว่าท่านก็อาจจะมือนะคุณพ่อเด้อ
เอามื้ออื่นครับ
ครับเอาจังท่านก็ได้
ก็อันเพราะว่าเลขมันเข้า5005นะ
เขาอยู่แต่ว่าของผมมันเป็น05คือว่า
แต่ว่าเป็น05ผมมีหลักฐานให้ FC เพิ่นเบิ่งอยู่นี่
ครับกับแม่นั่นเอฟที่ปีนปั๊บเพิ่นอาจจะถืออยู่ดอกเนาะคุณพ่อเนาะ
แต่ว่า ครับแต่ว่าเลขวิ่งนี่คือบ่เข้าเนาะครับเนาะให้เก้าบ่มา
เรื่องวิ่งพวกเขาผมมันก็มันสิมี05 0นั้นผมเฮ็ดเป็นตัวกันไว้ก็คือมันแถวมาจังหันล่ะคุณพ่อ เอาคุณมือผมตรงไหนผมจังสิให้รายละเอียดเด้อคุณพ่อเด้อ
เดี๋ยว อันรัฐบาลไทยมื้ออื่นเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
อันมื้อนี้เอาต่างแดนก่อนเนาะครับ
ที่มือเอาตั้งแหนมาก่อนเพราะว่ามันเป็นมือนี้พอดีตัวเขาเราออกบ่แม่นบ่
ครับอันต่างแดนออกมื้อนี้เหรอครับ
ครับเอาวันที่17 กุมภาพันธ์ 2568เนาะจากของคนผาสุกจากมันเป็นอะไรอะเนาะครับคุณผมนึกว่า อันนี้เลขวิ่งกัน
เดี๋ยวครับผมเขียน เลขวิ่นบนล่างเนาะครับเนาะ
เลขวิ่งบนล่าง เดี๋ยวนี้ผมไปจับ
อันเลขวิ่นมีตัวใดครับ
มีศูนย์คุณพ่อมีศูนย์ มีสอง มีหก มีเก้าสี่ตัวนี่แหละมันบ่หนีไปมันอาจจะวิ่งกันอยู่ในนี่แหละครับมันเที่ยวไปก็อาจจะขึ้นแต้มต้องแต้มไปทีละคุณพ่อ
ครับ
อันผมนี่จับมาคุณพ่ออยู่ ต่อเดี๋ยวในนี่ละจับให้ทั้งหมดมันมีอยู่หกชุดเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
มี02ตัวแรก02ตัวที่สองก็06คุณพ่อ06แล้วก็09 09แล้ววันนี้ก็26คุณว่า26แล้วก็29คุณพ่อ
ครับ
29แล้วก็69มานี่ คุณพ่อผมโต สองผมแน่คุณพ่อ
ครับ
26อันนี้เฮ็ดเป็นตัวกันนี่ผมเนี่ยตัวหนึ่งคุณพ่อเอาเป็น07ตัวกัน07แล้ววันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ละเลขสองตัวนะคุณพ่อเนาะผมจะเอาสามตัวให้ชุดหนึ่งคุณพ่อเด้อ
ครับ
เอา006คุณ
อันเลขสามตัวมีตัวใดครับ
016คุณพ่อ
0 016นาะครับเนาะ
ครับเอาตัวเดียวนี่ล่ะ มามีเลขเนาะทั้งเบิดทั้งมวลมันนั่นมันก็มีอยู่ ตัวกันตัวหนึ่งแล้วก็ตัวตับตรงๆกับวินอยู่ในนี่แหละที่ผมจับให้มีอยู่6จุดเนาะคุณว่าเนาะ
ครับ
แล้วก็มีตัวกันตัวหนึ่งแล้วก็เลข3ตัวผมให้ไปชุดหนึ่ง บาดนี้อันกะหนึ่งมันมาจากไหนก็มาจากหกนี่ล่ะคุณว่าหกกับหนึ่งตัวเดียวกันเนอะ
ครับ
คืองวดเมื่อกี้คือกันกับเพียงว่าน้อยเดียวได้คุณพ่องวดเมื่อกี้นี่ก็ได้มันก็ หกกับหนึ่งตัวเดียวกันแหละวันศูนย์กับห้าตัวเดียวกันคือห้ากับมีอยู่ในนี่แหละล่ะมันอยู่น้ำศูนย์นี่แหละห้านะคุณพ่อถ้าสมมติว่า FC คนบ่มากันเนาะ อันศูนย์นี่มันมาหากับบ่ผิดเพราะว่าหามันอยู่น้ำกันกับศูนย์นี่ล่ะบัดนี้เจ็ดก็อยู่น้ำสองนะคุณพ่อเด้ออยู่น้ำกันนี่ล่ะ แล้วก็หกกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันนี่เก้ากับสี่ตัวเดียวกันถ้าสมมติว่าเพิ่นบ่มักที่ผมจับให้นี่เพิ่นมักสี่ก็ถือว่าเก้านั่นล่ะอยู่น้ำกันกับสี่แหละเพิ่นจับมาใส่โหลดเป็น40 42 46เป็นสี่นะคุณพ่อ
ครับ
กันมักหนึ่งนี่หนึ่งมันอยู่ไสก็อยู่น้ำหกนี่ล่ะหกกับหนึ่งตัวเดียวกันก็เอาเป็น10 12 16 19ก็แล้วแต่ FC เพิ่นพิจารณาเอาเพราะว่ากันผมสิจับมันก็หลาย ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้แล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ
อยู่ดีมีแห้งโชคลาภวันที่17นี่ล่ะผมว่าพักจะไปอารมณ์18นี่ล่ะ เดินทางไกลไปได้เลือกอะมีแต่โชคแต่ใจร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนทั้งนี้ปีทั้งคุณพ่อล่ะสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับผม อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ได้พี่น้องเด้อ พอเซียนผาสุขมันก็ให้มากงวดนี้ให้มา6คู่6หาง ส่วนเลขวินเพิ่นก็จับเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จับเบิดแล้วล่ะนี่อยู่นี่4ตัวนี่ ก็มี02 06 09แล้วก็26 29แล้วก็69เลข3ตัวนี่ก็แม่น016ตัวกันก็คือ07ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับได้พี่น้องบนล่างไปกลับเพิ่นเน้นเม็ดเดียวคือ2662ล่ะพี่น้องเอาตามนั้นครับผมเอารวยๆแห้งๆปังๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม